กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนครับกับผมกับ Moonlight Blade Mobile นะฮะ วันนี้นะครับอยู่กับคลิปการรีวิวตัวละครที่ลองมาแล้วถึง 1 อาทิตย์เต็มนะครับ จริงๆเคยเล่นไต้หวันแล้วนะครับ แต่อ่านไม่ออกก็เลยกลัวว่าแบบมันจะรีดศักยภาพได้ไม่เต็มที่นะฮะเพราะฉะนั้นในเมื่อภาษาไทยและภาษาอังกฤษเราอ่านออกแล้วนะครับ คำถามที่หลายคน inbox มาถามว่าพี่ครับ ผมแบบลองแล้วแบบมันไม่เก่งอ่ะพี่มีวิธีไหมมีนั่นมีนู่นมีนี่อะไรยังไงมันเก่งไหมหรือบางคนผ่านมาที่หนึ่งรอดูเชิงอยู่กำลังจะตัดสินใจนะครับ วันนี้ให้คำตอบเลยครับว่าคุณควรย้ายหรือไม่ควรย้ายครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันครับ คำถามแรกเลยนะฮะอาชีพนี้เหมาะกับใครนะครับ อาชีพนี้เหมาะกับบุคคลแค่ 3 ประเภทเท่านั้นนะครับ แบบที่1นะครับ คุณเปย์ได้เยอะพอนะครับ สายเปย์ปานกลางจนถึงขั้นสุลต่านครับ คือต้องอยู่ระดับนั้นครับ อาชีพจะส่งผลนะครับคำถามคือทำไมนะครับ กดเมนูก่อนนะครับ กดวิทยายุทธนะครับ คือหลายคนจะเคยเห็นนะในเพจเขาจะเอาแบบเอาคนนู้นคนนี้มารีวิวมาบอกว่ามันดีไม่ดีมันช้ามันเร็วมัน damage อะไรไงก็ตามนะครับ อาชีพนี้มีด้วยทั้งหมด 2 สายนะครับ สายที่1นะครับเรียกได้ว่าเป็นสายสำหรับ PVP แบบ 1-1 นะครับ ส่วนคอนเทนต์อื่นๆนะครับ กดเมนูเข้าไปนะครับ กดประลองนะ 55 นะครับ ถ้าคุณเป็นแบบมีปาร์ตี้ที่ค่อนข้างดีนะ เพื่อนของคุณสามารถ support คุณได้ เล่นด้วยกันได้ เขาช่วยเหลือคุณได้นะครับ อาชีพนี้ skill สาย 2 คุณจะใช้ได้นะครับ คืออันนี้นะครับ คือสาย damage นะครับ แต่สมมุติว่าถ้าคุณเล่นกับเพื่อนที่ไม่มีอาชีพที่มันสามารถ support คุณได้เลยนะครับ support คุณไม่ได้เลยนะครับ อาชีพสาย 2 จะไม่เหมาะ คุณแทบจะต้องเล่นสาย 1 ทั้งหมดนะครับฉะนั้นพูดง่ายๆคือสาย 2 เนี่ยเป็นสาย damage pure ๆนะครับ สาย damage ล้วนๆ เมื่อคุณเล่นสายนี้เมื่อไหร่ตัวละครของคุณจะขาตายทันที แต่ damage จะโคตรเวอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเหมาะที่สุดสาย 2 เลยนะ คือพวก guild war ครับ พวกคอนเทนต์ตีบอสหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่มีคนเยอะๆ แล้วเขาสามารถช่วยคุณได้ครับ คุณต้องมีอะไรก็ตามที่ช่วยคุณได้ แต่ 55 อย่างเงี้ย ถ้าอย่างเจอกระบี่คุณเล่นสาย 2 มานะ กระบี่แม่งล็อกเลยครับ แล้วถ้าเพื่อนช่วยคุณไม่ได้ คุณจะเป็นตัวแจกแต้มทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นสาย1นะครับ นี่คือหลักเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยครับ อาชีพนี้ทำไมถึงเหมาะกับคนที่เป็นสายระดับ เปปานกลางจนค่อนไปทางสุลต่านนะครับ หรือคนที่แบบมีเงินมากๆเป็นสุลต่านแล้วเป เพราะ damage คุณต้อง OP มากๆ แล้วคุณสามารถเคลียร์คนแบบจากระยะไกลได้ครับ อาชีพนี้เลยเหมาะมากครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ คือกลุ่มที่แบบเปเกินคำว่าปานกลางมาค่อนข้างไปทางสุลต่านนะ เหมาะกับคุณแน่นอน นี่คือบุคคลแรกนะครับ บุคคลกลุ่มที่2นะครับ นั่นคือ คุณชอบเล่นตัวละครที่เป็นจังหวะในการท่องแบบเหมือนโน้ตดนตรีครับ 1 2 3 4 5 6 จิ้งจกยัดไส้อะไรประมาณนี้ คุณต้องเลี้ยง combo ครับนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับ อาชีพนี้นะ ถ้าคุณกด combo ไล่ไม่ได้นะ โคตรง่อยครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย 1 หรือสาย 2 ก็ตามครับ สาย 2 คุณจะใช้ได้ คุณต้องไล่ skill โคตรแม่นนะครับ อย่างเช่น เปิดกระบี่ตามด้วยแสงพิภพนะครับ หรือบางคนจะเปิดหวนนภาก่อน แล้วเปิดกระบี่ แล้วเปิดแสงพิภพ จากนั้นตามด้วยกระบี่เงียบงัน กดประสานธรรม กดตามเงา กดแสงพิภพ กดกระบี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตามเงาจะรีพอดีนะครับ ให้คุณกดทวนนภาอีกทีหนึ่งเปิดกระบี่นะครับ แสงพิภพจะเป็น buff พิเศษละ เพราะคุณกดตามเงา กดแสงพิภพ กดกระบี่ หลังจากนั้นทุกอย่างจะรีครับ มันจะวน loop อยู่แบบเนี้ยนะฮะ คือคุณต้องโฟกัสและคุณต้องท่องครับ มันเป็น step การใช้ ต่อให้คุณแบบถ้าท่อง step ไม่ได้นะ มันก็จะเบ็ดง่อยๆหน่อย แต่ถ้าคุณเป็นสุลต่าน มันก็ยัง OP อยู่ดี get ป่ะ นี่คือหลักการเลยนะ เช่นเดียวกันกับหมึกทมิฬครับ เวลา PVP ครับ คุณต้องแบบเปิดด้วยแสงพิภพตามด้วยเงาเพื่อลดเกราะ จากนั้นวิถีกระบี่เข้าไปตามด้วยเงาเพื่อยก จากนั้นต่อด้วยทวนนภานะครับ จากนั้นทุบลงมาแล้วก็ตามด้วยแสงดับสูญแล้วกดเงาเพื่อผลักเขาออกแล้วคุณก็ออกมา ระหว่างนั้นก็ตามด้วยแสงพิภพได้อีกชุดหนึ่งแล้วก็รอครับ รอบล็อกรอจังหวะเข้ามา นี่คือ concept การเล่นของเขาเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นบุคคลที่ชอบการท่องการเล่นแบบนี้นะครับ คุณเล่นเลย แต่ส่วนตัวพี่ พี่โคตรไม่ชอบ พี่ไม่ชอบตัวที่เล่นแบบนี้ครับ พี่ชอบตัวที่มันเหมือนแบบคุณหาจังหวะเข้าทำ1 2 1 2 ออกครับ แล้วรอจังหวะหลบหลบจังหวะเขาพลาดเข้า 1 2 1 2 ออก คือสไตล์คุยคือสไตล์ที่พี่ชอบที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นอาชีพนี้ตามตรงนะ นานาจิตตังนะครับ เข้ามือใคร step ใคร มันเข้ากับ pattern ตัวคุณหรือเปล่า ต่อให้คุณเปย์เยอะๆแค่ไหนก็ตาม ถ้า pattern ของคุณไม่ดี สายหนึ่งก็เล่นยากเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ลองดูนะ แล้วแต่คนนะครับ สายที่ 3 ครับ หรือบุคคลแบบที่ 3 ที่คุณเหมาะกับอาชีพนี้เลยนะ นั่นคือบุคคลที่ชื่นชอบอีเวนต์นี้ที่สุดครับ กดกิลนะครับ กิจกรรมกิลนะครับ สงครามกิลครับ ถ้าคุณชื่นชอบกิจกรรมกิลเนี่ยแบบ guild วง guild war อะไรแบบนี้นะ คุณชอบแบบนี้นะ นี่คืออาชีพในฝันของคุณ เพราะมันรีด damage ได้ค่อนข้างดี ต่อให้คุณไม่เปย์แบบเป็นสุลต่านก็ตาม คุณฆ่าคนไม่ได้ แต่ damage คุณช่วยเพื่อนได้เยอะ มันเป็นระยะไกลที่รีด damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นอาชีพนี้เหมาะกับคุณแน่นอน หรือคนที่แบบชอบแบบอยากติด ranking แจมๆนะครับนะฮะระยะไกลเงี้ยอาชีพนี้นะครับตีบอสดีนะครับตีบอสข้างนอกดีนะครับ damage ช่วยดีนะครับเพราะฉะนั้นคุณเป็นบุคคลใน 3 กลุ่มนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่นะ แล้วคุณคิดว่า PVP คือสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณแล้วการกด step แบบนี้มันไม่เข้ากับคุณ เพราะฉะนั้นคุณหลบไปให้ไกลครับอาชีพนี้นะครับไม่ต้องเยื้องกายเข้ามานะฮะเปลืองมุกฟรีๆนะครับอย่างพี่ก็พูดตามตรงกดกระเป๋าไปนะครับ นี่24 วันเห็นไหม24 วันเห็นไหม กดแน่นอนนะครับแต่คำถามคือพี่กดเมื่อไหร่นะครับเมื่อพี่ปลดไอ้นี่เรียบร้อยกดเมนูกดชื่อเสียงนะครับเดี๋ยวพี่ปลดสำนักตรงนี้เสร็จเมื่อไหร่พี่กลับแน่นอนเพราะตอนนี้พี่อยู่จินบูพี่สามารถเติมตรงนี้สำนักเนี่ยได้แบบ x2 นะครับเพราะฉะนั้นพี่ปลดเสร็จเมื่อไหร่พี่กลับแน่นอนอันนี้จากใจครับเดี๋ยวรอดูได้คลิปหน้าพี่ย้ายแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลองตัดสินใจกันดูแล้วกันครับว่าคุณจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงลองดูครับ คราวนี้พูดถึง combo skill ไปแล้วนะครับเรามาดูกันต่อครับว่าทำไมอาชีพนี้พี่ถึงบอกว่าคุณต้องเลี้ยง combo skill ยังไงเพื่อรีด damage ออกมาให้ดีๆนะครับกดให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปฝึกกันนะฮะกดปุ๊บนะครับนี่สายไหน ขอตำรานะครับขอสาย2ก่อนนะฮะไปครับ สาย2นะครับสิ่งที่พี่บอกไปแล้วว่าคุณต้องเลี้ยงดีๆเลยนะ คุณต้องเลี้ยงนี่ครับคุณต้องเลี้ยงแบบ combo ของเขาครับ ถ้าคุณกดกระบี่ไล่ลำนะ skill นี้นะแสงพิภพจะมี stat พิเศษจะมี damage พิเศษโผล่ขึ้นมาและตีธรรมดาก็จะมี stat พิเศษโผล่ขึ้นมาเวลาคุณเปิดปุ๊บมันจะเหมือนแบบมีดาบลอยข้างหลังครับถ้าใครแบบอ่านบีดมาเยอะๆนะฮะพูดปุ๊บแม่งรู้อายุเลยนะครับใครอ่านบีดนะฮะ มันจะอารมณ์แบบ ป๋าเบียร์ครับเปิดเซมบงซากุระครับมีดาบลอยข้างหลังครับแม่งเท่ประมาณนั้นเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะนี่คือตีธรรมดาเห็นปะไม่มีอะไรครับง่อยๆง่อยๆนะครับแสงพิภพตีธรรมดาก็แบบนี้นะครับง่อยๆนะครับง่อยๆไปนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าคุณกดกระบี่ไล่ลำนะ ไอ้พวกเวลาตีเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปครับแสงพิภพก็จะเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวลองมัน reset กดให้ดูครับกดกระบี่ครับกดแสงพิภพครับคุณดูเห็นปะมีดาบลอยมีเงาตามคุณตีธรรมดาเนี่ยเห็นปะโอ้โหมีดาบบงมีดาบบินแม่งโคตรเท่นะฮะ นะครับคือจะประมาณนี้นะครับ skill หวนนภาเอาไว้ทำไรนะครับหวนนภาเอาไว้เก็บ stack ครับสังเกตเห็นป่ะสีเขียวหลอดสีเขียวเพิ่งเด้งเด้งเด้งตึกตึกตึกพวกเนี้ยนะครับเมื่อมันเต็มมันจะทำให้คุณสามารถมีเรียกเงาออกมาได้ซึ่งเพื่อเรียกเงามันเต็มคุณจะสามารถใช้แสงพิภพกับกระบี่เงียบงันแบบอีกขั้นหนึ่งได้นะครับฉะนั้นวิธีการเปิดเวลาเล่นเลยนะถ้าคุณจะรีด damage ดีๆจากอาชีพนี้นะมาถึงนะคุณกดหวนนภาครับกดไปครับตีตีตี skill reset ครับกดกระบี่ไล่ลำครับตามด้วยแสงพิภพทันทีนะครับตีตีตีครับตามด้วยกระบี่เงียบงันครับจากนั้นครับให้คุณกดประสานทำครับมันจะเรียกกระบี่และโผล่ตามเงาครับกดตามเงาฮะกดแสงพิภพครับเห็นป่ะ นี่เป็นไงจะเป็นแบบใหม่ครับมีเงาอะไรพุ่งตามไปด้วยนะครับแล้วก็กระบี่เงียบงันเนี่ยก็จะได้ buff พิเศษออกมาเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่คุณต้องบิวแบบสุดๆครับอาชีพนี้คุณต้องบิวแบบสุดๆครับ damage หลักๆมาจากตามเงานะถ้ามีตามเงาให้รีบกดทันทีนะครับเราใช้แสงพิภพกับกระบี่เงียบงันตามเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอกดอันนี้บิวให้มันไปสุดๆก่อนนะเดี๋ยวกดให้ดูนะจะได้เห็นนะครับว่าแสงพิภพถ้าแบบตอนมี buff มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วทำไมมันไม่ขึ้นไหมพี่ล่ะ มันจะถอยเข้าไปทำไมอ่ะไปไป ไอ้ ทำไมเลี้ยง buff ไม่ขึ้น หรือเป็นเพราะโหมดนี้นะฮะเอางี้เดี๋ยวเรารอประสานทำเต็มก็ได้ครับกดอ่ะ พี่กดแบบนี้แล้วกันนะไล่จนเต็มครับเดี๋ยวตามเงาจะโผล่ขึ้นมานะครับขอกดกระบี่ก่อนนะมาแล้วครับกดตามเงาครับกดแสงพิภพสังเกตนะ เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะจะมีทั้งเงาจะมีทั้งดาบพุ่งออกไปครับนี่คือหลักเลยครับและกระบี่เงียบงันเนี่ยพอมีดำๆแบบเนี้ยมันจะเปลี่ยนไป เห็นป่ะ damage มันจะแรงขึ้นครับมันจะแรงขึ้นเลยครับอ่ะให้ดูอีกทีเอาแบบเห็นชัดๆนะกดประสานทำ reset ครับกดตามเงากระบี่ไปนะฮะเห็นป่ะจะมีเงาออกมาช่วยฟันครับโคตรเท่นะครับแสงพิภพก็เหมือนกันครับมันก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งอีกแบบสไตล์นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือการเลี้ยง combo ครับถ้าคุณจะเล่นแบบนี้นี่คือการเลี้ยง combo ของสาย2ครับการเลี้ยง damage ครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูการเล่น PVP บ้างครับว่า PVP ของสาย1เขาเล่นกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับการเล่น PVP ของสาย1นะครับเป็นอะไรที่คุณต้องเลี้ยง combo ดีๆนะครับทุกอย่างต้องตามด้วยเงาครับจะได้ส่งผลครับอ่ะเช่นกดแสงพิภพนะครับ อันนี้ไม่ติดนะฮะอันนี้ไม่ติดนะครับเดี๋ยวลองมันรีก่อนนะเดี๋ยวรอมันรีก่อนนะเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ ถ้าคุณกดแสงพิภพนะแล้วคุณกดเคลื่อนเงาตามนะครับกดแสงพิภพครับถ้าตีติดปุ๊บมันจะมีเงามาโผล่ที่ข้างหลังคุณครับให้กดตามเงาเห็นปะ เงามันจะพุ่งไปฟันครับอย่างเงี้ยครับเป็นอะไรที่แบบเขาเอาไว้ลดเกาะฝั่งตรงข้ามจากนั้นคุณตามด้วยวิถีกระบี่ครับ เดี๋ยวรอมันใส่ก่อนนะรอมันติ้มพี่ใส่ก่อนนะ ขอสักครู่นะฮะอ่ะกดครับปึ๊บครับและยกครับแล้วกดทวนนภาเห็นปะมันจะลอยครับมันจะลอยทันทีแล้วคุณก็ทุบลงใช้ combo อะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับพูดง่ายๆคือ skill ทุก skill ของเขาอะครับคุณแทบจะต้องตามด้วยเคลื่อนเงาทั้งหมดนะครับมันถึงจะส่งผลที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดู combo ตัวเต็มๆของแบบว่าเขาเล่นกันแบบไหนอะไรยังไงนะครับแต่พูดตรงๆนะพี่ก็ยังกดไม่คล่องนะ ไม่ใช่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูแล้วกันแล้วลองปรับใช้กันดูแล้วกันครับเดี๋ยวเราจะพามาดู combo ตัวเต็มของเขานะฮะว่าแบบ ธรรมดา combo ตัวเต็มเล่นกันแบบไหนอะไรยังไงส่วนใหญ่ที่เจอกันนะฮะ ให้มันใช้มาก่อนใช้มาก่อนเลยนั่นแหละอ่ะไป อ่ะไปนะไปได้แล้วลูกไปได้แล้วลูก อ่ะมาครับเดี๋ยวเราพามาดูครับ นี่นะครับใช้ skill นี้เห็นป่ะแสงพิภพตัดเกาะเขาไปก่อนนะครับจากนั้นคราวนี้ยกลอยได้แล้วครับยกลอยครับ นี่ครับทุบ ทุบนะฮะทุบจากนั้นใช้แสงดับศูนย์ครับแล้วเตะออกนะฮะแล้วเตะออกนี่คือ combo หลักๆเลยครับที่ส่วนใหญ่ใช้กันนะครับ คือ ยกนะครับตียกนะครับใช้ทวนแล้วก็ทุบลงมาแล้วแสงดับศูนย์แล้วเตะออกนะครับนี่คือ combo หลักๆเลยนะครับแต่สมมุติถ้าใครจะเปิด ulti นะ ulti ก็ เหมือนเดิมครับคุณกดกลผนึกให้ได้ครับอ่ะเปิดแม่งเลยนะฮะกดแบบ1 2 3ครับ ยกนะฮะยกตี1ทีครับตัดครับโดดเตะนะครับกดเงาออกไปครับแล้วออกมานะครับแล้วคุณออกมานะครับหลักๆมันจะมีแค่นี้ครับเนี่ยอ่ะถ้าทันก็ยกอีกครับยกอ่ะยกนะฮะอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณกดไม่ทันก็จะว่าวๆประมาณนี้นะครับคือ step มันต้องเป๊ะมากนะครับตีนะครับตียกยกทุบนะฮะคือโอ้โห ท่องกันเป็นบทอาขยานนะฮะลองดูแล้วกันนะครับถ้าใครชอบอาชีพแบบสายแนวแบบนี้นะรับรองว่าคุณไม่ผิดหวังนะครับทะลวงนะครับบางคนเห็นว่าอ่ะพี่ทะลวงเกิดมาแล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณกดทะลวง skill ทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปทันทีอย่างเช่นแสงดับศูนย์เมื่อกี้ที่แบบตีแล้วถอยใช่ป่ะแม่งจะกลายเป็นฟันแบบกูจะฆ่ามึงให้ได้นะฮะเดี๋ยวลองกดให้ดู นี่นะครับอ่ะกดไป เฮ้ยขอกดเท เนี่ยดูมันฟันดูมันฟันดูมันฟันครับคือมันฟันแบบ กูไม่สนใจกูจะฟันนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับนี่คืออาชีพโดนใจในฝันของคุณหรือเปล่าถ้าคุณชอบก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับลองไปปรับแก้ปรับใช้ตัดสินใจกันดูแล้วกันครับว่าอาชีพนี้ใช่มันโดนอาชีพในฝันของคุณหรือไม่นะครับถ้าสมมุติว่าคุณชอบ ก็ลองดูแล้วกันครับว่ามันโอเคไม่โอเคอะไรยังไงนะครับลองดูแล้วกันครับคลิปนี้สั้นๆประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ